อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว กาก้าที่กลายเป็นบัดดี้ของยุกะมาอาศัยอยู่ที่บ้าน จากนั้นศึกของยุกะกับรันมะก็เริ่มต้น เมื่อนึกถึงใจของรันมะที่ไม่มีบัดดี้หัวใจของยุกะก็หวั่นไหวทว่าเมื่อทั้งคู่สัมผัสถึงมิตรภาพก็สามารถต่อสู้ได้โดยไม่ค้างคา
ครอส ขอยืมพลังของนายหน่อย
มังกรทำนายสวรรค์ครอสแอสโทโลเกียมาแล้ว
ฉันมีอนาคตหนึ่งที่อยากรู้
เชิญถามมาได้เลย
เกี่ยวกับมนุษย์ชื่อมิคาโดะยูกะ พยากรณ์เรื่องฉันกับเขาให้ที
ให้พยากรณ์เรื่องคนอื่น นานๆทีจะมีสักหนนะครับเนี่ย
ตอนปะทะเดือดเทพแห่งเกมปะทะเทพแห่งการเรียน พักนี้คนเข้าดูคลิปของกาก้าน้อยลงนะ
หมอนั่นเอาแต่ซ้อมดาบกับนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยอะ ถ้าลงแต่คลิปซ้ำๆจำนวนคนกดติดตามมันก็ไม่เพิ่มหรอกนะ
แปลว่าเทพแห่งการต่อสู้นี่คงไม่เล่นไม่ผ่อนคลายเลยละมั้ง
เฮ้ย เฮ้ย นี่ถ้าได้เหมือนในรายการทีวีสักคลิปแล้วก็นะ เออจริงด้วย เด็กโรงเรียนเราไปออกทีวีนี่
คำถามเด็ดบ่ายวันอาทิตย์ ช่วงโจทย์ยากระดับเทพเรียกพี่ ผู้ท้าทายของวันนี้ก็คือ เด็กหนุ่มที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์รายการ
โรงเรียนไอโบกาคุเอ็นป หก ห้องหนึ่งโฮชิโยมิสุบารุครับ
สุบารุคุงมีผลการเรียนเป็นที่หนึ่งทุกวิชา เป็นอัจฉริยะที่ถูกเรียกว่าเทพแห่งการเรียน ใช่หรือเปล่าครับสุบารุคุง
คงไม่เหมาะถ้าผมจะพูดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ แต่ที่ว่ามีคนเรียกว่าเทพแห่งการเรียนนั่นเป็นความจริงครับ
เทพแห่งการเรียนเหรอ โง่เฮงหมอนั่นก็ได้อยู่นะ
โอ้ กาก้า นายมาดูนี่สิ เด็กโรงเรียนเราไปออกรายการควิสละ
ข้าไม่สนควิสอะไรนั่นหรอก
แต่ควิสหมายถึงการต่อสู้กันด้วยความรู้เพื่อหาผู้ชนะเลยนะ
การต่อสู้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยแบบนี้คงอยู่เฉยไม่ได้แล้วเลือดมันร้อนข้าขอท้าทายด้วยคน
เอาล่ะสุบารุคุงพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ
ข้อแรกเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ทฤษฎีเกี่ยวกับคุณลักษณะของทรงกลมสามมิติภายในขอบเขตสามมิติ โดยอ้างถึงพื้นที่ว่างที่ดูเหมือนจะเป็นรูปทรง
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ใครจะไปตอบได้ล่ะเนี่ย
สามมิติธรรมดา แต่กลับเชื่อมต่อกันโดย
อืม
นี่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแน่เหรอ
มีขนาดจำกัดและไม่มีขอบเขตคือทฤษฎีของใคร
อองรีปวงกาเร่
ถูกต้อง
นี่สิเทพแห่งการเรียน
ตอบคำถามแบบนี้ได้ด้วยหมอนี่มันระดับเทพแล้ว
ข้อสองเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ชื่อของสมการที่อธิบายปรากฏการณ์การเคลื่อนไปทางแดงของแสงที่ได้รับจากดาราจักร
กฎของฮับเบิลครับ
ถูกต้อง ข้อสามเป็นวิชาประวัติศาสตร์โลกเป็นสีน้ำเงิน
ออสโตรอูมอฟ
ถูกต้องข้อสี่เป็นวิชาศิลปะศิลปะสมัยนิยม
อาณาเขตแบล็กโฮลเอ็น
ข้อห้าวิชาดนตรีประเทศอังกฤษ
กุสตาฟโฮลส์
สุดยอดสุดยอดถูกหมดทุกข้อครับ ทางรายการขอมอบกล้องโทรทัศน์รุ่นล่าสุดให้เป็นของรางวัล
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นเด็กหนุ่มที่เก่งจริงๆหลังโฆษณาเรากลับมาพบกับผู้ท้าทายคนต่อไป
โหซูบารุนี่สุดยอดเลยแฮะ
เฮ้ย
เฮ้นี่หงุดหงิดอะไรของนายอะฮะ
เทพแห่งการต่อสู้อย่างข้าเกลียดความพ่ายแพ้ที่สุดแล้วก็ ข้าก็แพ้ให้กับเจ้าหนูชื่อซูบารุนั่นด้วยเจ็บใจเข้าไปใหญ่
หมายถึงในทีวีเมื่อกี้น่ะเหรอ
แล้วจะหมายถึงอะไรได้อีกเล่า เฮ้ย เฮ้ยแขนขอตัวก่อน
นี่ยูกะฉันได้ข้อมูลเด็ดๆจากในเน็ตมาละ
ข้อมูลเด็ดๆเหรอ
เรื่องนี้ในโรงเรียนไม่รู้กันหรอกซูบารุเขาเป็นบัดดี้ไฟเตอร์นะ
เทพแห่งการเรียนนะนะ
ไปท้าหมอนั่นกัน ขอตั้งชื่อว่าเทพแห่งเกมปะทะเทพแห่งการเรียนถ้าเป็นคลิปนี้จะต้องเพิ่มผู้ติดตามใน channel พวกเราได้แน่เลย
งั้นก็เจ๋งไปเลยสิ
ผมก็อยากดูเหมือนกัน
เยี่ยมถ้าตัดสินใจแล้วก็ลองไปถามเจ้าตัวกันเลย
เออเออ
หืม
อยู่เฉยอย่า
มีอะไรเหรอ
เดี๋ยวก็โมโห
อยากถามซูบารุคุงเรื่องที่ไปออกทีวีมา
แต่โดนจ้องจนเข้าใกล้ไม่ได้เลย
ใช่
ไม่ขนาดนั้นมั้ง
เข้าไปขอลายเซ็นคงโดนด่าแน่ เห็นไหม สายตาอาฆาตมาก
จริงด้วยแฮะ
เข้าใกล้ไม่ได้
ยังกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นนะ
กำแพงที่มองไม่เห็นเหรอ
อ๋อนึกออกแล้วล่ะ
ฮะ
นายคือคาโคกาวะรันมาคุงที่อยู่ห้องสองใช่ไหม
เอ๊ะรู้จักฉันด้วยเหรอ หรือว่าเทพแห่งการเรียนจะเป็นแฟนคลับรันกับ channel ด้วยล่ะเนี่ยอยากได้ลายเซ็นไหมล่ะ
รู้สึกว่าตอนอยู่ป สอง นายจะ ทำโจทย์วิชาวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าให้วาดรูปกบตอนเด็ก
อ๋อฉันจำได้
เป็นคำตอบที่ตลกดี ฉันก็เลยจำได้นะ
อุ้ยเจ้าเบื้องนี่ขุดอดีตหน้าอับอายของคนอื่นมาแฉเฉยเลยอะ
ฉันแค่พูดความจริงเท่านั้นเอง
โอ้ย
วันนี้เรากลับกันก่อนเถอะนะ
แต่ยังไม่ได้คุยเรื่องท้าดวลเลยนะ
เรื่องนั้นฉันจัดการเอง ได้ยินว่าอยู่ที่ห้องสมุดนี่นะ อ๋อเจอแล้ว โย ฉันชื่อมิคาโดยูกะนะ สุดยอดขยับขาไม่ได้จริงๆด้วยดีละ ดึบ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  ดี มาสู้กับฉันเถอะนะ นายเล่นบัดดี้ไฟท์ใช่ไหมล่ะ
ก็นานๆที ลงแข่งตามทัวร์นาเมนต์ที่ร้านการ์ดจัดนะ
ทำไมถึงไม่เล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะ
ฉันอยากสู้กับคนที่ปรารถนาจะเก่งขึ้น แต่น่าเสียดาย ที่โรงเรียนนี้ไม่มีคนแบบนั้นเลย ก็เลยไม่เล่น เพราะงั้นขอโทษทีนะ
โอ้ย เรื่องนั้นถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะอ๋อ เมื่อวานฉันดูอยู่นะสุดยอดไปเลย แต่ว่า
แต่อะไรเหรอ
ถึงจะรู้ขนาดนั้นนายก็ไม่รู้ฝีมือฉันหรอก แล้วโรงเรียนเนี้ยก็อาจจะมีคนเก่งที่นายไม่รู้จักอีกเยอะแยะเลย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็คงน่าเสียดายแย่เลยนะ
เรื่องนั้นก็อาจจะจริง
เยี่ยมตกลงแล้วนะ
แต่ว่า นายไม่มีทางชนะฉันหรอก
มั่นใจจังเลยนะ ทำไมถึงกล้าพูดล่ะ
เพราะนายรู้จักบัดดี้ไฟท์น้อยเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ผลการพยากรณ์ของผมบอกว่าซูบารุจะชนะ
บัดดี้ฉันเองน่ะ มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia
เรียกผมว่าครอสเถอะครับ ผมเป็นทั้งบัดดี้ของซูบารุแล้วก็เป็นนักวิจัยด้านวิชาโหราวิทยาศาสตร์
ฮะโหราวิทยาศาสตร์เหรอ
นำวิชาโหราศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์มารวมกันเพื่อทำนายอนาคต เป็นหนึ่งในวิชาลับที่สืบทอดกันมาใน Star Dragon World นี่แหละครับโหราวิทยาศาสตร์
น่าสนุกเป็นบ้ามาพิสูจน์ความแม่นด้วยการสู้กันดีกว่านะ
ข้าก็จะสู้ด้วย จะล้างอายที่แพ้ในควิสเมื่อวานด้วยการต่อสู้
ที่ไอโบกาคุเอ็นหลังเลิกเรียนคือเวลาของการต่อสู้เป็นศึกระหว่างมิคาโดะยูกะเจ้าเก่ากับเด็กหนุ่มอัจฉริยะที่เพิ่งประกาศตัวว่าเป็น fighter เมื่อกี้นี้โฮชิโยมิสุบารุค่ะ พี่ครับอย่าแพ้เขานะ
ศึกระหว่างเทพแห่งเกมกับเทพแห่งการเรียนจะต้องเป็นคลิปที่ปังสุดๆเลย
วงกลมฟ้าที่หมุนวนคือการชี้นำของมังกร ลูมิไนซ์ Galaxy Triangle
กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพจุติลงมาแล้ว ลูมิไนซ์ มังกรขั้นเทพ
บัดดี้
Raise the Flag Star Dragon World
Dragon World
มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia
กาแกทัวดราก้อน ฉันคนนี้จะโค่นนายให้ดู
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซี เอ็ด Book บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kiss and ขาย ดอท คอม
Draw Charge and Draw คอมังกรดาราปกครองโบดัวไปช่องกลาง
เชิญเลือกไอเทมที่จำเป็น
skill ของโบดัวเลือก item หนึ่งใบจากกองขึ้นมือ คอมังกรทำนายพิทักษ์ใจรอนไปช่องซ้าย
ขอต้อนรับเสียงเรียกครั้งนี้
ใจรอนโจมตี fighter
เตรียมรับมือ
จบ turn ของฉันแค่นี้
Draw Charge and Draw สวมใส่ดาบมังกรเทพกาเบลด กาแคทขอนายไปช่องซ้าย
ลุยละลุยละแคทจัดไป
buddy call กาแกนทัวดราก้อนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน
นักสู้ยูกะคอกาก้าตั้งแต่ turn แรกจัดกระบวนทัพซะพร้อมเลยค่ะแปลว่าพร้อมบุกแหลกแล้ว
กาแคทโจมตีบอลด่วนเลย
ลุยละเหมียว เหมียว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 
ทางนั้นที่ไหนเล่า
โดนลากไปนะแคท
เมื่อใจรอนอยู่ในช่องซ้าย สามารถดึงการโจมตีไปที่ตัวเองได้
นอกจากจะดึงการโจมตีเข้าไปแล้วใจรอนยังรอดอยู่ได้ด้วย soul guard แบบนี้การโจมตีของกาแคทก็เสียเปล่านะสิ
นี่ นี่ก็คือชะตาของฉัน
Double Attack
ไรมาสบาเรีย
กาก้า โจมตีบอลดัว
ด้วยความยินดี
Double Attack คราวนี้โจมตี fighter
ย่า
กาแกทัวดราก้อนจีโวทำงาน
จี อี โวมาแล้วค่ะ
Change กาแกทัวดราก้อน Blast Mode
Blast Mode ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ตอนนี้ซูบารุมีพลังชีวิต แปด หน่วย critical ของกาก้ารวมกันแล้วก็มี แปด แถมการโจมตียังไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผล ในตอนนั้นยูกะมั่นใจแล้วว่าตัวเองจะชนะ แต่ว่า
ไปกันเถอะกาก้า
ในบัดดี้ไฟท์ มีการ์ดที่ทำให้อีกฝ่ายโจมตีไม่ได้อยู่หลายใบ
ว่าไงนะ
ถ้าจะหยุดการโจมตีที่ทำให้ไร้ผลไม่ได้ก็แค่ต้องหยุดก่อนจะเริ่มโจมตีนี่คือสิ่งที่ซูบารุกำลังคิด
จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยได้ปรากฏการณ์ตกผลึก
ร่างกายข้า ขยับไม่ได้
ได้ไงเนี่ย
ปรากฏการณ์ตกผลึก ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ด และทำให้ไม่สามารถโจมตีได้ กาก้าที่เป็นเหมือนความหวังของนายน่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยกาก้าที่เป็นไม้เด็ดของนักสู้ยูกะถูกผนึกโดยสมบูรณ์เลยค่ะ
จบ turn ของฉันแล้ว
เฮ้ย กับศัตรูที่สามารถปิดผนึกข้าได้จะต้องสู้ด้วยวิธีไหน
ถึง turn ของฉัน Draw Charge and Draw สวมใส่ สอนทำนายบาบิลอน call มังกรดาราปกครองเฟสไปช่องซ้าย
นับเป็นเกียรติที่ถูกเลือก
เอาการ์ดใบบนของกองเข้า soul buddy call มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ไปช่องกลาง
ผมจะอ่านคำกล่าวของดวงดาว แล้วนำชัยชนะมามอบให้
มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia size สอง Power หกพัน Defense ห้าพัน มีสอง Critical เป็นมังกรทำนายสวรรค์ที่ยืนบนจุดสูงสุดของวิชาโหราวิทยาศาสตร์ ได้รับประกายจากดวงดาวสามดวง แล้ววาดสามเหลี่ยมลงบนฟากฟ้า ทำงาน Galaxy Formation
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ เมื่อมี monster ในช่องกลางกับซ้าย และ fighter สวมใส่ item อยู่ critical ของการ์ดทุกใบในสนามจะเพิ่มหนึ่งและได้รับ skill Penetrate นี่ก็คือ skill ของมังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ชื่อของมันก็คือ Galaxy Formation นั่นเอง
ร่ายจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเสริมพลัง Cross บาบิลอนเฟร็ดได้ power เพิ่มขึ้น สามพัน เฟร็ดโจมตีใส่ fighter
อะไรกัน บาบิลอนสามารถโจมตีได้ถึงจะมี monster ในช่องกลาง
ไรชิน โล่แห่งมังกรเขียว
หยุดการโจมตีด้วยเวทมนต์ได้พลังชีวิตเพิ่มสามหน่วย
ผ่าน turn นี้ให้ได้ยูกะ
เมื่อ Galaxy Formation สมบูรณ์ บาบิลอนก็จะได้รับ Double Attack
เออเออ
Cross นายก็โจมตีใส่ fighter ด้วย
ให้ผมจัดการเองครับ
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
นักสู้ยูกะรอดมาได้ด้วยเวทมนต์ป้องกัน
ผมมี double attack นะ
เออ
คราวนี้แหละเจ็บหนักแน่
ยูกะ
เมื่อ Galaxy Formation สมบูรณ์ สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ Final Phase ไร Tri-Star Decision ไม้ตาย Tri-Star Decision
จบเกม ผู้ชนะโฮชิโยมิสุบารุ
คำพยากรณ์เป็นจริง
ชัยชนะเป็นของเทพแห่งการเรียน
ดาวแห่งเกียรติยศจะสุกสึกกาว
เทพแห่งเกมสู้ไม่ได้เหรอเนี่ย
แต่สู้กันมันสุดๆไปเลย
นี่ข้าแพ้เหรอเนี่ย
ขอบใจนะที่มาสู้ด้วย เจ็บใจเหมือนกันที่แพ้ แต่ว่าสนุกเป็นบ้าเลย
ฉันเองก็เออฝีมือนายในฐานะบัดดี้ไฟเตอร์ยังด้อยอยู่ ถ้าอยากสู้กับฉันอย่างเท่าเทียม ก็มีเรื่องที่ต้องฝึกอีกเพียบเลย
ไม่ไว้หน้ากันเลยฮะ
ฉันก็แค่พูดความจริงน่ะ
ไว้เรามาสู้กันอีกนะ
จะลองคิดดูแล้วกัน
ไม่เปลี่ยนเลยนะครับพอโดนขอร้องแบบจริงจังก็ปฏิเสธไม่ลงสักที
โอกาก้า เออ เป็นอะไรไปอ่ะ
ไปไหนแล้ว
เจอตัวจนได้นะ หาแทบแย่นะกาก้าคงหิวแล้วใช่ไหมะนี่กลับกันเถอะ
อย่ามายุ่งกับข้า กลับไปคนเดียวไป
แค่สู้แพ้ครั้งเดียวอย่าจิตตกนักเลยนะ
เด็กอย่างเจ้าจะไปเข้าใจอะไรเล่า ข้าน่ะไม่เคยต่อสู้แพ้อะไรสักครั้งนะ
เอาเอาเมื่อวานก็เพิ่งแพ้ควิสให้ซูบารุไปนี่นะ
จักลืม
ล้อเล่นนะแต่อย่าคิดมากนักเลย คราวหน้าชนะให้ได้ก็พอ
คราวหน้าอย่างนั้นเหรอ
อืม ถ้ายังแพ้อีกคราวต่อๆไปถ้ายังแพ้อีกก็คราวหน้าคราวหน้าคราวหน้า ฉันเองก็เจ็บใจที่แพ้ซูบารุนะ แต่ว่า ความพ่ายแพ้คือโอกาสทองที่จะแข็งแกร่งขึ้น
ความพ่ายแพ้คือโอกาสทองที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ คำพูดของเจ้าหนู ทำให้หัวใจข้าสั่นไหวได้ขนาดนี้เชียว เข้าใจแล้ว กลับกันเถอะ
สองคนนั้นเก่งดีนะ
จากโหราวิทยาศาสตร์ของผม สักวันมิคาโดะยุกะจะนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่คุณอย่างแน่นอนเลยแหละครับ
ส่วนมันจะหมายถึงอะไร ให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกัน คืนนี้ฟ้าเปิดซะด้วย ดาวสวยจริงๆนะ
มีตัวเทพย้ายโรงเรียนมาล่ะกีฬาก็เก่งบัดดี้ไฟท์ก็แกร่งชื่อริคุโอมาสโตะอยากสู้ด้วยชะมัดตอนต่อไปนักเรียนใหม่คือเทพแห่งกีฬาไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟท์
รันรัน
รันรันโบร
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษตามเคย
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia Monster size สองที่มี skill Double Attack เมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้าที่ช่องกลางกับซ้าย และ fighter สวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้า Galaxy Formation ก็จะทำงาน critical ของการ์ดทั้งสนามจะเพิ่มขึ้นหนึ่ง และได้ skill Penetrate ด้วย
ถ้าอยากใช้ Galaxy Formation เร็วๆ ก็ต้องนึกถึงสมดุลของ Cross Monster size หนึ่งแล้วก็ item ใน deck ให้ดีๆล่ะ ยิ่งถ้ามีไม้ตายอย่าง Tri-Star Decision ด้วยก็สมบูรณ์แบบ
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม ต่อไป